นี่นะคะ คุณยายก็รอหลวงตาหลวงตามาแล้วหลวงตากำลังเดินมานะคะ
คุณตากำลังมาแล้ว ตามาแล้ว
คุณยายจะทำการใส่บาตรวันนี้ หลวงตามาแล้ว นี่นะคะ คุณยายจะทำการใส่บาตร อันนี้มีน้องยาย่าน้องนำโชค
สวัสดียุ่งอ่ะสวัสดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดีหน่อยลูกเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
ครับแล้วสวัสดีครับ
เออน่ารักจังเลยอันนี้นะคะคุณยายจะทำการใส่บาตรนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ได้เป็นสะพานบุญคุณยายก็จะขอส่งสะพานบุญต่อนะคะ
น้องมุกเหรอ
ช่วยช่วย
เออ
คุณแก้คุณแก้มาลง
เอาสวยเลย
นะคะ
เออบนสูง
อันนี้มีซองด้วยนะคะหลวงตาหลวงซองจากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่เป็นสะพานบุญให้วันนี้ได้ให้ หลวงตาได้ซื้อแฟบซื้อสบู่
โอเค
อ่านิ่งนิ่ง
ค่ะ ที่ให้เจ้ากรรมนายเวร อาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว แม่เกดยายตาลจ้ายายตาลแม่เกดเอ้ยมารับส่วนบุญส่วนกุศลเด้อลูกหลานอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย รับผลบุญวันนี้
เอาลง
น้องยายาด้วย น้องนำโชคด้วยโอ้อะไรมาทำบุญ อ่ะ
ทาง เอฟ ซี รับนะบุญกุศลที่สร้าง
เอานี่ครับนั่นลง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏัน
ติอายุวันโนสุขัง
พลัง
อ้าวเสร็จแล้วลูก ตามมาก็ได้ผลบุญเลย
ยายาหวัดดียายาหวัดดีเออยายาหวัดดี
สวัสดีค่ะโกสวัสดีค่ะหลวงตาด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวยสวัสดีครับแล้วสวัสดีสวยสวัสดีครับ
เสียง
ครับแล้วครับครับสวยแล้ว
เสียงหน่อยลูกโอ้
ครับแล้ว
ยโอ้ยเออน่ารักจังเลย คุณยายก็ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องใหม่นะคะ พังจินตหรา Family นะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe ให้กับคุณยายด้วยนะคะ คุณยายก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มาเร็วมา
สวัสดีสวัสดีครับ
มายกมา
สวัสดีครับก่อน
ค่ะน่ารักมากเลยหลานน้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนาย
ครับสวยครับสวยแล้วครับสวยครับแล้ว
สวยครับ
ครับเสียง
เออเออเออรูปหล่อ เออรักพี่บุญ